สวัสดีผู้รับชมทุกท่านครับ คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงการ ใช้แนวคิด signalAndSlot นะ ใน User Interface นะครับของ คิว ที Designer นะ ทีนี้ เราต้องการที่จะสร้างนะครับ User Interface Graphic User Interface แบบนี้ก็คือเราสร้าง Line Edit มา แล้วเราก็สร้าง Label Text มาแล้วจากนี้เราก็สร้าง Push Button มา ทีนี้เราพิมพ์เข้าไปใน Line Edit ตรงนี้ข้อความใดๆนะ แล้วเราก็กดปุ่มหนึ่งแล้วให้มันก็แสดงข้อความที่เรากรอกตรงนี้ แทนที่ Label Text ตรงนี้นะ โอเค เราจะเล่นแบบง่ายๆอย่างนี้ก่อนนะ นี่เราก็ นะครับ เราก็ใช้ตัวเดิมนะฮะจากคลิปก่อน ตัวเดิมก็คือ User Interface ตัวเดิม นะคลิปก่อนเราเปิดใน คิว ที Designer นะฮะ อันนี้เดี๋ยวขอขยับตรงนี้นิดนึงเพราะว่าเราจะมีหลายตัวนะที่เราจะ เดี๋ยวทำไมมันไม่ได้ ที่ มันล็อกมันล็อกอยู่ นะครับเดี๋ยวนะ ล็อกล็อก enable get enable enable ตรงนี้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  โอเคไว้ตรงนี้นะครับ ไว้ตรงริมนี้ทีนี้เราก็จะ ขอขยายมันนิดนึงนะขอขยาย เพราะว่าเราจะมี user interface อีกหลายตัวที่เราจะเพิ่มเข้ามาเล่นกันในตรงนี้นะ ทีนี้เราต้องการที่จะเพิ่ม line edit line edit line edit ถ้าพิมพ์ตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าหาไม่เจอ line line edit โอเค นี่เราต้องการอย่างนี้ line edit พิมพ์ line edit เข้าไป นะ แล้วทีนี้ <coughs> พิมพ์ line edit แล้วเราก็ต้องมี button นะ button button ก็คือ push button push button ตรงนี้ ทีนี้เราก็ต้องมี label label text ก็คือ label ตรงนี้นะครับ label ตรงนี้ มี label text ตรงนี้นะฮะ unslot signal unslot ในเรื่องของ user interface เดี๋ยวขอดูเอกสารแป๊บนึงนะแล้ว slot เราก็ เราก็จะใช้ เราสร้างสามอันละอ่า อันตรงนี้โอเคเราก็เซฟทำการเซฟก่อน ทำการเซฟ เซฟ Ctrl S ก็ได้นะ Ctrl S แล้วทีนี้เราจะต้องไปเปิด pycharm นะ pycharm โอเค เราสร้างตรงนี้ก่อน pycharm เราไปดูก่อนว่าไอ้ที่เราสร้างเนี่ยมัน work ไหม นะครับมันเปิดได้ไหม ก็ไป compile กับ deploy นะครับ compile กับ deploy จากนั้น เราก็ ไปเปิดนะฮะ plugin ของเรา กดตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับให้มันเหมือนกับ refresh มันแล้วก็ไป reload ครั้งหนึ่ง นะ reload ปุ๊บเปิดโอเคนี่มีนะแต่ยังไม่มีอะไรพอเรากดปุ๊บยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะ ยังไม่เกิดอะไรขึ้น นะตรงนี้ พิมพ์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  กดไม่มีนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะเรายังไม่ได้เขียนโค้ดเชื่อมนะทีนี้เราจะไปเขียนโค้ดเชื่อมใน pycharm เราก็ไปที่ root osgo โฟร์ ดับเบิลยู หกสิบสี่ นะแล้วก็มี pycharm dot bat ที่เราพูดถึงคลิปก่อนนะแล้วก็ดับเบิลคลิก ขึ้นมา แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะมันก็จะเปิด pycharm ให้เรา pycharm ให้เรา ทีนี้โอเคเปิด pycharm มันจะเป็นโปรเจกต์เก่า ที่ผมได้ลองเล่นไว้ทีนี้เราเปิดไฟล์ Open นะครับเราจะเปิดโปรเจกต์ของเรา ในโฟลเดอร์ plugin U I เนี่ย plugin U I โอเค แล้วก็โอเคไป plugin U I ตรงนี้นะฮะเราจะถามอะไรเราสักอย่าง เราก็ตอบ this window นะฮะเพื่อที่ต้องการให้เปิดตรงนี้ออกมานะ โอเค this window ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้โอเค เราไปดู setting นิดนึงนะ โอเคมันใช้ Q G S dot bat Python interpreter โอเคเราใช้ใน Python ขีด Q G S dot bat ตรงนี้นะ นี่ก็เป็นอะไรอะไรพวกแพ็กเกจต่างๆนะที่ ที่เกี่ยวเกี่ยวข้องกันนะ โอเคนี่ นี่เรามาดูว่าเราจะใช้อะไรบ้างมันก็จะมีสองอันนะ plugin U I แล้วเราคลิกออกมาแล้วก็ plugin U I dialog นะครับ plugin U I dialog <coughs> ทีนี้เราจะใช้ของ dialog นะฮะ dialog dialog กดมาตรงนี้แล้วไอ้ dialog เนี่ยมันจะสามารถที่จะเข้าถึง designer object ได้นะ designer object ได้จากจากนั้นนะครับใน line edit เนี่ยนะเราจะต้องไปดูก่อนว่าเออถ้าเรากลับไปดูตรงนี้นั่นเองฮะใน line edit เนี่ยเออมันจะมีอยู่ในส่วนของ Q line edit เราบอกว่าเราจะพิมพ์ตรงนี้เข้าไป แล้วก็กด push button นะฮะให้ตัวที่เราพิมพ์เนี่ยในปรากฏแทนที่ text label นั้นเราก็ต้องไปหาว่ามันจะมีฟังก์ชันอะไรนะที่มันจะทำให้มันรับค่านะครับ แล้วก็เพื่อที่จะมาแสดงใน text label ตรงนี้นะอันนี้เราจะต้องไปดูว่ามีฟังก์ชันไหนบ้างที่จะเซตค่าข้อความให้ Q line edit Q line edit ทีนี้ทีนี้ในนี้เราต้องเราการจะหานะฮะการจะหาเราก็ต้องไปหาใน Google นะครับ pyqt แล้วกัน Q เราต้องดู class นะครับ class ชื่อ Q line edit อยู่ใน class ชื่อ Q line edit มาดูว่ามันมีอะไรให้เรา Q line edit ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้นะฮะ Q line edit มีฟังก์ชันอะไรบ้าง ฟังก์ชันอะไรบ้างนะที่จะสามารถฟังก์ชัน text ฟังก์ชัน text ตรงนี้ได้ไหมฟังก์ชัน text Q line edit จะมีฟังก์ชัน text อยู่แต่ตรงนี้จะดูยากหน่อย เดี๋ยวกลับขอกลับไปไม่ใช้ไม่ใช้ PyQt ตรงนี้นะครับ ใช้ Qt ธรรมดา จะใช้ของ Qt C plus plus เอา ตรงนี้จะดูง่ายกว่านิดหนึ่งนะอ่ามันจะมีตรงนี้นะครับ text function text function text เนี่ย function text ถ้าเราใช้ฟังก์ชัน text ปุ๊บกับ Q line edit เราจะได้ Q string ออกมานะครับ ก็คือเป็นข้อความเป็นชนิดของข้อความนะชนิดของข้อความ ฉะนั้นเราจะใช้ตัวเนี้ยในการ return ค่านะครับ เรากลับไปที่ pycharm ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปในหน้าของ dialog py นี่นะครับ dialog py จากนั้นเราก็จะเขียนฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่เป็นการอัปเดต label text label text self เราก็พิมพ์ตรงนี้เข้าไปแล้วก็เก็บ เราจะเก็บไว้ในตัวแปรนะครับ line edit แล้วก็ dot text นะครับเราใช้เนี่ยตัวเนี้ยฟังก์ชันตัวเนี้ยจากการดูใน document ใน Q ใน Qt document ของ C plus plus เมื่อกี้เนี่ยนะฮะ โดยที่ line edit เนี่ยมันก็คือ object ตัวหนึ่งใน Qt เดี๋ยวเราดูนะ คือตัวนี้นะฮะ line edit ชื่อ object name ชื่อว่า line edit เราสร้างโดยที่เราไม่ได้ rename อะไรเลยนะครับ เราก็ใช้ line edit เราจะเรียกใช้ตัวนี้ แล้วก็มันเป็น object แล้วก็ dot text ก็คือเป็นฟังก์ชันของ line edit นะครับ เราก็มาตรงนี้หน่อย โอเค line edit แล้วจากนั้นนะจากนั้น จากนั้นเราจะต้องทำการ set text นะครับ set text ในตัวแปร text เนี่ย อันนี้เราเก็บ text ละ คือถ้าเราพิมพ์ข้อความใดๆเข้าไปใน line edit มันก็จะเก็บไว้ตรงนี้เพราะว่ามัน return ด้วย text ตัวนี้ แต่ทีนี้เราจะเอา text ตัวนี้ไปแสดงใน label text เราจะทำยังไงนะ เราจะทำยังไง แล้วก็ใน label เนี่ย มันก็ต้องเข้าไปดูนะฮะ มันชื่ออะไร label ตรงนี้ เป็น Q label Q label ใน Q label ทีนี้ใน Q label เนี่ย เราจะต้องหา document มาหน่อยนะครับ Q label เราต้องหา document มันว่ามันมีฟังก์ชันอะไร Qt ชื่อ Q label ใช่ไหม Q label Qt Q label Q label ตรงนี้นะถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงมัน เปลี่ยนแปลง text ตัวนี้ น่าจะมีฟังก์ชันอยู่นะฮะ ฟังก์ชันอยู่ ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ เป็น slot เป็น slot set text ตัวนี้ set text โดยที่ text ที่เข้าไปเนี่ยจะต้องเป็น Q string ซึ่งมันก็สอดคล้องกับ line edit นะ line edit เป็น Q string set text ตัวนี้นะโอเค เราก็ไปกลับไปตรงนี้ใหม่ รู้ละนะว่าเราจะต้องใช้ set text เพื่อที่จะ set label text ของเรา self นะฮะเราก็ self ไป label แล้วก็ set text ใช้ set text text อะไรที่จะ set ต้องเป็น Q string นะ Q string ไอตัวเนี้ยเป็นเป็นชนิดของ Q string set text เรียบร้อยแล้วนะฮะ set text เรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้เราจะทำยังไงนะ ในตรงนี้เราจะต้องทำการ set connect นะครับ connect self ก็คือเรียกเรียกใช้ ฟังก์ชันนี้ที่เราสร้างเนี่ยนะ โดยที่เราบอกว่า ตรงนี้ ถ้าเรากด button นะฮะ มันจะมาเรียกฟังก์ชันนี้กด button ก็คือกด button push button ตัวนี้ push button ตัวนี้ push button ตัวนี้มันจะมา เรียกฟังก์ชันนะครับเพื่อที่จะ get text ตรงนี้แล้วเอาไปใส่ใน text label ตรงนี้ push button โอเคเราไปกลับไปที่ pycharm ใหม่เรากำลังจะ ใช้คอนเซปต์ signal and slot นะ push button push button dot clck โอเค click dot connect อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะที่ เป็นวิธีการที่เรียกใช้นะครับฟังก์ชัน นะครับหลักการของ signal and slot update update label ก็คือฟังก์ชันตัวนี้นี่เองแล้วก็อย่างนี้ไปเลย โดยต้องไม่ต้องมี อย่างนี้นะฮะเป็นอย่างนี้ ไอตัวเนี้ยนะไอตัวนี้ โอเคนะครับโอเค จากนั้นเราจะ อันนี้ไม่ต้องเซฟนะครับมันเซฟอัตโนมัติจากนั้นเรากลับไปที่ command นะครับตรงนี้ เราก็ไป compile ใหม่ แล้วก็ deploy กดลูกศรขึ้นลงเนี่ย deploy แล้วก็ yes ไป ทีนี้ โอเคตัวนี้ compile กับ deploy แล้ว แล้วเราก็ จะตรวจดูนะว่ามันสำเร็จไหม อันนี้ก็เปิดปิดมันนิดนึงนะครับเหมือนกับ refresh มันแล้วก็ reload นะครับ plugin reloader เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการไปกลับนะครับถ้าเกิด error ขึ้นเราก็ต้องไปแก้นะ ซึ่งมันเป็นปกติอยู่แล้วว่ามีมีโอกาสที่เกิด error เราก็จะได้รู้ด้วยว่า error ปุ๊บเราจะแก้ยังไงนะ เดี๋ยวตรงนี้นิดนึงนะครับตรงนี้บอกว่า ลุ่มน้ำยม แล้วเรา มีข้อความตรงนี้ใช่ไหมครับพิมพ์ text เข้าไปอ่าแล้วกดปุ๊บมันก็จะออกมาตรงนี้ นะตรงนี้นะอันนี้ก็คือหลักการของ signal and slot นะครับเรา เราส่ง signal ไป กดตรงนี้ก็คือการส่ง signal ส่วน slot เนี่ยก็คือ การมาทำให้ตัวเนี้ย เปลี่ยนไปนะครับทำกระทำอะไรสักอย่างนะครับมัน get ค่า text ตรงนี้จาก line edit โดยใช้ฟังก์ชัน text นะแล้วจากนั้นก็เก็บไว้ในตัวแปรชื่อ text แล้วเอาตัวแปรชื่อ text ที่เป็น ข้อมูลแบบ qstring มาใส่ใน ตรงนี้ใส่ใน label text นะโดยที่มีคำสั่ง slot ก็คือ set text นะ set text นะครับ set text ก็คือตรงนี้นะ set text นะครับคลิปนี้เราก็ได้เรียนรู้จากตรงนี้นะครับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ